ณ หอประชุมอาคารอเนกประสงค์เทศบาลนครสกลนคร จังหวัดสกลนคร เชิญผ้าห่มกันหนาวพร้อมชุดยาและเวชภัณฑ์พระราชทานจำนวน สามพัน ชุด ไปมอบให้แก่ราษฎรที่ประสบอากาศหนาวเย็นในพื้นที่จังหวัดสกลนคร จังหวัดสกลนครแบ่งการปกครองออกเป็น สิบแปด อำเภอ ในช่วงฤดูหนาวได้รับผลกระทบจากความกดอากาศสูงที่แผ่ปกคลุมมาจากประเทศจีน ประกอบกับมีลักษณะภูมิประเทศเป็นแอ่งกระทะ และด้านหลังเป็นทิวเขาภูพานที่ปะทะลม เมื่อมีลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือจากประเทศจีนพัดผ่านหนองหาน ทำให้มีอุณหภูมิลดลงมาก ซึ่งฤดูหนาวปีนี้มีผู้สูงอายุเด็ก ผู้ทุผู้ทุพพลภาพและผู้ด้อยโอกาสต้องการเครื่องกันหนาวกว่า สองแสนหนึ่งหมื่นสามพัน คน ทางจังหวัดได้ประสานขอรับการสนับสนุนจากหน่วยงานภาครัฐและเอกชน เพื่อนำไปแจกจ่ายให้แก่ผู้ประสบอากาศหนาวต่อไป จากนั้นองคมนตรีลงพื้นที่เชิญผ้าห่มกันหนาวพร้อมชุดยาและเวชภัณฑ์พระราชทาน ไปมอบให้แก่ผู้สูงอายุจำนวน สาม คน ราษฎรต่างซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเป็นล้นพ้น